สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกท่านมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม พระขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยากรุงเก่านะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับถ้ามองกันแบบคร่าวๆลักษณะนี่ก็จะคล้ายกับพระขุนแผนกุวัดบ้านกลางสุพรรณบุรีนะครับแต่องค์นี้ถ้าลงกล้องแล้วจะเป็นขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กุนี้ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบยางรักนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะหนานะครับสังเกตเห็นนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังกระดานนะครับจะสังเกตเห็นยางรักนะครับเกาะตามริมขอบพื้นผิวของด้านหลังนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นยางรักนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระขุนแผนเคลือบพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่กุวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยากรุงเก่า เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุนี่เกาะตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับจะสังเกตเห็นคราบลักนะครับ ขึ้นเป็นแผ่นเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นยางรักเคลือบนะครับแล้วจะลงรักทับบน ยางรักเคลือบอีกทีนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ กระแจกกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นยางรักนะครับออกเหลืองๆนะครับยางรักเคลือบนะครับแล้วจะเคลือบรักรักดำทับอีกทีนะครับจะสังเกตเห็นนะครับ ภาพพื้นผิวนี่เหนอะหนึกนุ่มเนื้อหานะครับ จะละเอียดจะแน่นนะครับด้านข้างสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับสังเกตเห็นยางรักนะครับด้านข้าง ส่วนด้านหลังนี่ เนื้อหานี่ก็จะละเอียดจะเหนอะหนึกนุ่มนวลตานะครับจะสังเกตเห็นยางรักนะครับ สภาพพื้นผิวนี่จะละเอียดมากเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับอยากให้เพื่อนๆทางช่องทาง YouTube ตลอดจนเพื่อนๆทาง เฟซบุ๊กก็ดีนะครับได้ไปศึกษา จากหลายๆเพจนะครับจากหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมทับ ยางรักเคลือบไว้เลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างเห็นนะครับ ด้านหน้า เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวเนื้อหานี่ จะหนึกนุ่มมากเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระขุนแผนเคลือบพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ กุวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยากรุงเก่าสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ